ท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมาพูดคุยกันนะคะ กับรองศาสตราจารย์ดรโอฬาร ถิ่นบางเตียวนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ แฟนๆช่องสิบสามก็ฝากถามอาจารย์ว่าทำไมทักษิณทำอะไรก็ไม่มีผิดเลยที่กูยังไม่ได้ทำเลยหายใจแรงๆหน่อยกูก็ผิดแล้วอ่ะ
คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าตอนนี้นะครับประเทศไทยนะครับมันแปรสภาพจากระบอบประชาธิปไตยนะครับไปสู่ระบอบอำนาจนิยม
อืม
ที่อำนาจทั้งหมดนะครับมันรวมศูนย์อยู่ที่คุณทักษิณพออำนาจมันรวมศูนย์แบบนี้ปั๊บนะครับกลไกทุกอย่างในประเทศนะครับก็ไม่สามารถไปคัดง้างได้ไอ้กฎหมายที่มีทั้งหมดอ่ะมันเลยกลายเป็นกฎนะครับเป็นเป็นกฎที่ยังไงเป็นหมายกดหัวประชาชน
อืม อืม
แต่สำหรับคุณทักษิณแล้วนะฮะกฎหมายเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะกลไกกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเขาได้เพราะว่าอำนาจเขามันมันมันเยอะจริงๆคือมีอำนาจเหนือทั้งรัฐบาล มีอำนาจเหนือทั้งฝ่ายค้านนะครับมีอำนาจเหนือทั้งนะครับองค์กรอิสระและสถาบันตุลาการซึ่งเราก็เห็นนะครับสิ่งที่คุณทักษิณพูดนะครับ ภาคนะครับรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องให้ความเกรงอกเกรงใจรัฐบาลก็รีบดำเนินการพรรคฝ่ายค้านก็ไม่กล้านะครับที่จะแตะ ไม่ต้องดูอื่นไกลนะครับสถานการณ์ฝุ่นตอนนี้ถามว่ารุนแรงขนาดไหน ถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยพลเอกประยุทธ์ นะครับฝ่ายค้านเนี่ยออกมาโจมตีเละเทะครับ
ครับ
ใช่ไหมแต่ตอนนี้ถามว่าเยอะขนาดไหนฝ่ายค้านไม่กล้าแตะแม้แต่นะครับเสี้ยวเล็บเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
บารมีท่านท่านท่านสูงมากสามก็คือกระบวนการยุติธรรมพอเป็นแบบนี้ปั๊บ ที่เหมือนว่าระบอบนะทักษิณาธิปไตยมันก็เลยเกิดขึ้นก็คือระบอบที่คุณนะที่มาจากคำว่าทักษิณบวกคำว่าอธิปไตยนะครับปกติมันเป็นประชาธิปไตยคืออำนาจเป็นของประชาชนแต่โครงสร้างการเมืองไทยเวลานี้อำนาจอธิปไตยเป็นของคุณทักษิณมันเกิดระบอบที่เรียกว่าระบอบทักษิณาธิปไตยเรียบร้อยแล้วครับ
อื
โอ้โห
มเห็นด้วยเลยครับ เห็นด้วยเลยครับ
นี่มันยิ่งกว่าทักซิโนมิก แต่มันเป็นทักษิณาธิปไตยเลยนะคะ
เออ เออใช่
ใช่ครับใช่ครับระบบนี้มันเกิดขึ้นสมบูรณ์แล้วคือรัฐบาลเองนะครับก็เกิดสิ่งที่เรียกว่านายกนะครับสองคนก็คือนายกที่เป็นอดีตนายกก็คือคุณทักษิณและครับคุณแพทองธาร นะครับคุณทักษิณเป็นนายกที่ไม่อยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่เป็นนายกที่นะครับมีอิทธิพลเหนือรัฐธรรมนูญเป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญตัวจริงครับ
ครับ
อืม
ก็ก็ดูง่ายๆขนาดไปเจรจากับ นายกมาเล ไม่ผิดไม่ไม่ผิดทั้งคู่
ใช่ครับใช่ครับไปเจรจานายกมาเลแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ
เออ
ผมคิดว่าท่านทักษิณมีอำนาจเหนือกองทัพด้วยนะครับอย่างเช่นการ
ใช่ครับ เหนือแล้วครับ
สื่อสารอะไรหลายอย่าง สั่งให้นะครับกองกำลังออกไปจัดการเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
ส่งกองกำลังไปจัดการนะครับที่นะครับขบวนการต่างๆในต่างประเทศในขณะที่กองทัพนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะออกมาโต้แย้งอะไรได้เลยซึ่งอำนาจในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็นอำนาจที่ผมคิดว่าทั้งกระทรวงการต่างประเทศรัฐบาลและกองทัพจะต้องนะครับต้องออกมาติงครับแต่ตอนนี้มันติงไม่ได้เพราะอำนาจจริงๆมันอยู่ที่คุณทักษิณกองทัพบกนะครับทั้งกองทัพกองทัพทั้งหมดนะครับทั้งกองทัพเรือทั้งอากาศนะครับทุกวันนี้มีหน้าที่กินเงินเดือนกับรอรับสะพายสายสะพายครับ
ครับ เออ เห็นด้วยกับอาจารย์เลยครับ ก็ปีใหม่ก็มีหน้าที่ผัดอาหารให้รัฐมนตรีกลาโหมรับประทาน
ใช่ครับก็คืออย่างที่เขาแซวกันนะครับ
อายเขาอะ ฮะ
ตีกอล์ฟให้สบายสบายเถิดทหารกล้า
เออฮะ
ชาวประชาจะคุ้มภัย
เออ แหมทหารเก่าเซ็งจริงๆฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเดินกับเขาแล้วเนี่ย ทหารเก่าไม่ไหว
คือต้องเข้าใจคือต้องเข้าใจระบอบเนี่ยมันเป็นระบอบที่มันทุกอย่างกลไกในประเทศมันถูกถูกทำให้อยู่ภายใต้อำนาจของคุณทักษิณ
อืม
ซึ่งสูงมากฮะบารมีท่านสูงมากยอมรับเลยว่าต้องเป็นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับที่ทำให้นายกคนนอกนะครับมีบารมีสูงมากกว่าระบบกลไกของรัฐทั้งหมดนะครับ
ครับ อืม
และปรากฏว่าระบบกลไกของรัฐเองนะครับก็คือบางครั้งนะฮะระบบกลไกของรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านนะฮะกองทัพระบบราชการบางครั้งแข็งขืนนะฮะบางครั้งแข็งขืนแต่คราวนี้ไม่ใช่ฮะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองที่ระบบกลไกสยบยอมโดยสดุดีครับ
เออ
สิโรราบโดยสดุดี
อืม
เห็นด้วยเลยครับ ขนาดเขาจะเอาทหารไปขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีเลยย้ายได้อะไรได้สั่งได้
อ๋อได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมคอยดูนะ
ก็ก็ไม่ทหารก็ไม่กล้า
คอยดูนะผมคิดว่าคุณทักคือครั้งนี้คุณทักษิณจะต้องนะให้มีอำนาจเหนือกองทัพให้ได้และผมคิดว่าคุณทักษิณทำได้ด้วย
เออ ฮะ ครับ
กองทัพหมดหมดหมดสภาพนะแต่ละคนก็รอเกษียณนะแล้วก็รอสายสะพายครับ
ก็ก็จะเป็นแบบอาจารย์ว่านะ
อืม
ก็ว้าก็บุกเข้ามา พม่าก็จับคนเรือประมงไป เขาไม่สนใจเราเลยตอนนี้จะ
เขาไม่ให้ราคาครับเขาไม่เห็นราคาศักยภาพของกองทัพไทยครับเพราะเขารู้ว่านะฮะประเทศไทยยังมีความจำเป็นเรื่องนะครับต้องการยาบ้าจากประเทศเขาอยู่
เอาอะไรอ่ะเออ เออ เออ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ส่งยาบ้ามานะประเทศไทยนะโดยเฉพาะพวกนะไอ้พวกผู้หลักผู้ใหญ่นะมันจะลำบากเอานะเขารู้ว่าเราอะกำลังนะอยู่ในภาวะที่จำยอมนะโดยเฉพาะเรื่องยาบ้าถ้าว้าไม่ส่งให้เนี่ยเราก็ลำบากครับ
เออ
อ้าว แต่คุณทักษิณประกาศว่าผมกลับมาแล้วนะคะ พวกพ่อค้ายาทั้งหลายเนี่ยต้องกลัวไม่ใช่เหรอคะอาจารย์คะ
เขาถามว่าเขาพูดอย่างนั้นได้นะครับคือการพูดแบบนี้นะฮะถามว่ากลัวไหมผมคิดว่าแล้วทุกคนนะโดยในสิ่งทำผิดกฎหมายมันกลัวแน่ครับแต่คนที่บางครั้งนะฮะกระบวนการของเรามันไม่ทำงานนี่ครับ
อืม
ก็คือถามว่ากลัวไหมกลัวสำหรับคนที่ทำผิดกฎหมายค้ายาเสพติดแต่กระบวนการของเราอย่างที่เราเห็นนะฮะยาบ้านะครับเป็นประเทศที่ยายาเสพติดถูกมีราคาถูกที่สุดในโลก
อืม
และเป็นเรื่องปกติมากทุกตรอกซอกซอยนะครับคนก็รู้กันหมดว่าที่ไหนขายยาบ้า
อืม
ยกเว้นตำรวจผู้กำกับการ <laughs> ไม่เคยรู้ว่าที่ไหนขายยาบ้า
อืมอืม
นะครับคนเสียสติคนวิกลจริตนะครับเดินกันเพ่นพ่านกันไปหมด
เออ อืม
เนี่ยเป็นปกติคือแต่เป็นปกติประเทศที่เป็นระบบอำนาจนิยมสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องทำให้คนโง่แบบนี้ตราบใดที่คนโง่คนยากจนคนเจ็บไข้ไม่สบายมันง่ายต่อการปกครองนะประเทศที่คนฉลาดมันยากต่อการปกครองทำอย่างไรก็ได้ให้คนที่คนพิการให้คนติดยาให้คนนะครับยากจนคนแค้นคนจะต้องไม่ได้ต้องไม่ต้องมาคิดที่จะนะครับขับไล่รัฐบาลหากินหาอยู่หากินกันไปวันๆนะครับ
โอ้เนี่ย อืม อืม
อื
โอ้ทำแบบสมัยล่าอาณานิคมอ่ะก็แบบเนี้ยสมัยฝรั่งเศสมายึดแถวดาวตะวันออกนี่แหละนี่แหละก็แบบนี้เลยล่ะ
ม อ๋อ อ๋อ เราถึงได้
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
เห็น นโยบายที่พยายามจะมอมเมาประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทั้ง พนันออนไลน์ก็จะให้ถูกกฎหมาย
เออ
จะตั้งบ่อนคาสิโนอะไรต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าคะอาจารย์
เออ
ใช่
คะ
อืม
มันเป็นวิธีการหนึ่งก็คือการปกครองที่ง่ายก็คือการปกครองที่ทำให้คนติดหลงอยู่ในอบายมุขทำให้คนติดยาเสพติดทำให้คนนะครับไม่สามารถคิดอ่านอะไรได้ต้องรอความหวังอย่างเดียวจากรัฐบาลรัฐบาลก็ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้คนยังไงที่เราเห็นอยู่ก็คือแจกจ่ายเงินนะครับจ่ายเงินแจกเงินก็คือให้คนนะครับหวังเพียงแค่ผลประโยชน์เฉพาะหน้าโดยไม่ต้องคิดอ่านว่าชีวิตที่ดีสมควรจะเป็นยังไงเศรษฐกิจที่ดีสมควรจะเป็นยังไงสุขภาพที่ดีอนาคตที่ดีของประเทศสมควรจะเป็นยังไงคือทำให้คนนะครับลดทอนความฝันนะครับความฝันและโอกาสทั้งหมดไปอยู่ที่คนกลุ่มน้อยที่มีอำนาจในการปกครองประเทศนะครับ
อืม อืม ก็ไม่ต้องอะไรครับอาจารย์ครับแค่จะไปบรรยายเรื่องอะไรตลาดเล่นหุ้นยังไงอ่ะบัตรหมดแล้วอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละครับ
อืม
เออ
คือเขาเป็นวิธีการที่ที่มันมันผมว่าได้สุดยอดคือคุณทักษิณฉลาดมากในการที่ทำให้ทุกองค์คาพยพนะครับซีโรราบนะครับซีโรราบภายใต้ฝ่าเท้าท่านเลยนะครับ
อืม อืม
อืม ทีนี้ค่ะอาจารย์คะ การที่มาดูโปรแกรมของคุณทักษิณเนี่ยเห็นว่าลุยช่วยหาเสียงนายกอบจแน่นทั้งเดือนมกราคมเลย
ครับ
แปลว่าเขาไม่กังวลกับการที่ประธานกกตบอกว่าเป็นความก้ำกึ่งเลยใช่ไหมคะ
โอ้ไอองค์กรเนี้ยนะครับผมคิดว่ามีไปก็นะฮะรกประเทศรกรกเป็นองค์กรที่ไร้สาระมาก
อืม
นะฮะมีหน้าที่กินเงินเดือนอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วครับไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการเลือกตั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับออกมาแค่พูดเพื่อปั่นราคาตัวเองแค่นั้นครับแต่ไม่
อืม
อืม
สามารถดำเนินการอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเราเห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ
อืม
ถ้ากกตมีประสิทธิภาพมากกว่านี้เราจะเห็นกระบวนการการเลือกตั้งก่อนหน้านี้นะครับมีความยุติธรรมนะครับมีความนะครับก็มีความยุติธรรมมีประสิทธิภาพนะครับมากกว่านี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ผ่านมานะครับแปดปี
อืม
ถามว่านะครับดำเนินการอะไรไปบ้างมากน้อยแค่ไหน รัฐบาลชุดนี้แถลงนะครับทำงานโดยไม่แถลงนโยบายนะครับผิดกฎหมายธรรมนูญถามว่าได้ทำอะไรบ้างหรือยังเวลาเลยมาปีกว่าแล้วนะครับ
อืม
นโยบายทำไม่ตรงปกเนี่ยถามว่าเห็นไหมกระบวนการกลไกเหล่านี้มันล้มเหลวกกต.ออกมาพูดนะครับแค่ผันราคาตัวเองอะครับไม่ได้มีน้ำยาอะไรหรอกครับอย่าไปให้ราคาครับ
ใช่ครับ เห็นด้วยกับอาจารย์แล้วก็ดัดศาสตราจารย์ปลอม อาจารย์โอฬารยังไม่ได้เป็นเลยดูสิเขาเป็นศาสตราจารย์ปลอมด็อกเตอร์แบบว่าโอ้โหได้แบบทำอะไรก็ไม่รู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมันค่อนข้างจะปลอมก็ไม่มีอะไรเออ
ใช่ครับก็คือบางครั้งนะฮะ ไอ้คนที่ทำงานองค์กรอิสระนะครับไม่ใช่ไม่อย่าทำให้ดูเหมือนว่าเป็นคนหยิบฉลากมาได้ไหมครับ
ครับ
ปัญหาคือคนเหล่านี้นะดูเหมือนโดนหยิบหยิบฉลากมาครับ
เออ
อุ๊ย อาจารย์เขาสเปคเทพไม่ใช่เหรอคะ กกต. ชุดนี้อะค่ะ
สเปคเทพนะแต่คุณคือคุณสมบัติสูงมากแต่ประสิทธิภาพการทำงานต่ำมากครับ
<chuckles> อ๋อ
เออใช่
เออ สวนเลยนะคะประสิทธิภาพการทำงานเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ชอบพูดอย่างเงี้ยผู้ปกครองประเทศก็ชอบพูดอย่างเงี้ยผมจบออกฟอร์ดมานะเรื่องกฎหมายต้องเชื่อผมเออไม่เป็นไรเส้นไอ้เงี้ยใช้ได้เออไอ้ทุเรศ
โอ้ครับ บางคนจบจากจบต่างประเทศเป็นสิ่งที่ดีครับแต่บางคนจบต่างประเทศเดินเดินน้ำลายไหลก็เยอะนะครับ
อ่า
<laughs>
<laughs>
เออ อาจารย์คะ เรื่องที่คุณทักษิณประกาศทุบค่าไฟเนี่ย อาจารย์คิดว่าเขาหวังจะแย่งคะแนนจากคุณพีรพันธ์ หรือเขาหวังจะเตะตัดขาถ้าคุณพีรพันธ์ทำได้ไม่ถึงนะคะอาจารย์คะ
ทั้งหมดเลยครับเพราะว่า
อืม
มันเห็นนะฮะว่าหลังที่คุณทักษิณกลับมาแล้วก็วิธีหลายๆอย่างที่คุณทักษิณออกมาเนี่ยเข้าใจได้ว่ามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกมานะครับเป็นตำบลกระสุนตกแทนลูกลูกสาวเพราะว่าผลงานของคุณแพทองธารเองก็ไม่เห็นผลเป็นในเชิงประจักษ์มากนักบวกกับนะครับแกนนำคนสำคัญนะครับที่จะเป็นมือเป็นไม้หรือว่าเป็นปากกระบอกเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยแต่ละคนล้มละลายความน่าเชื่อถือไปหมดแล้วครับ
อืม
พูดไปนะครับไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังมันก็เลยทำให้ต้องเป็นคุณทักษิณที่ต้องออกมาพอคุณทักษิณออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่คนคาดหวังมากก็คือปัญหาพลังงานแล้วท่าทีของคุณพีรพันธ์เองก็มีความชัดเจนเรื่องนี้ผลโพลล่าสุดเห็นชัดนะครับว่าคุณพีรพันธ์นะครับคะแนนสูงขึ้นในสัดส่วนนะครับถึงแม้ว่าคุณแพทองธารจะเป็นอันดับนะครับสูงกว่าคุณพีรพันธ์แต่การการเติบโตขึ้นของคะแนนนิยมมันสูงผิดปกติมันก็เลยทำให้คุณทักษิณจะต้องนะครับทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนที่จะสามารถจัดการปัญหาพลังงานไม่ใช่อยู่ที่คุณพีรพันธ์อยู่ที่เขาต่างหากเพราะว่าถ้าเขาให้เกียรติคุณพีรพันธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาจะไม่สื่อสารแบบนี้แต่เขาต้องการทำให้เห็นว่าอำนาจในการจัดการปัญหานะครับของพลังงานนั้นไม่ใช่อยู่ที่คุณพีรพันธ์อยู่ที่คนที่เขาไปตีกอล์ฟด้วยต่างหาก
อ
อืมื
ม อืม เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย สม อ่ะ อาจารย์คิดว่าการที่เขาประกาศมา สามบาทเจ็ดสิบ เนี่ย จะทำได้จริงอย่างที่ประกาศไหมคะ
ผมคิดว่าสักระยะหนึ่งนะทำเพื่อนะครับทำให้คะแนนตัวเองมันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็บีบให้คุณพีรพันธ์นะครับ ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่านะครับ คะแนนสูงเกินไปนะ แต่แต่ถ้าจะอยู่ร่วมรัฐบาลก็ต้องฟังผมนะนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็เป็นวิธีการลูบหน้าปะจมูกอะครับ
อืม
เพราะว่าการทำแบบนี้การลดราคาถามว่าประชาชนได้ไหมนะครับ ได้แต่เราไม่รู้ว่าวิธีการทำที่เป็นรูปธรรมเนี่ย คุณทักษิณจะกล้าทำหรือเปล่า รัฐบาลจะกล้าทำหรือไม่ เพราะมันมีโอกาสจะกระทบกับนายทุนพลังงานที่มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลค่อนข้างมากครับ
ครับ
อืม
ไม่กล้าหรอกครับอาจารย์ครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้อาจารย์ ที่เป็นรองสภาอุตสาหกรรมเนี่ย
ท่านอิสเรศ
ออกมาเตะกระโดงคางเลยครับบอกว่าสามบาทเจ็ดสิบสามบาทยี่สิบอะสองบาทยังทำได้เลยแล้วท่านบอกเลยว่าทำยังไงท่านบอกเดี๋ยวนั้นเลยครับ
อ่า ครับก็คืออ่ารัฐบาลไทยนะฮะเรากลัวนะครับนายทุนมากจนเกินไป
อ่า
นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งมันมาจากความสัมพันธ์ในระบบเศรษฐกิจการเมืองรัฐบาลนะครับ หรือว่าพรรคการเมืองก่อนเลือกตั้งนะครับ ก็ใช้อาศัยเงินทุนของกลุ่มทุนเหล่านี้ครับพอเป็นแบบนั้นปั๊บก็ต้องเป็นขี้ข้าเขาครับ มันทำยังไงได้
ครับ
ก็เป็นเงินไปใช้เงินก็นี่ครับ
อืม
เออ
อืม
แล้วเขาก็เดี๋ยวนี้ยิ่งใหญ่จริงนะครับอาจารย์โอฬารผมก็เซ็งตัวเองแล้วก็แต่ก็ดีใจอย่างหนึ่งเกษียณมาตั้งสิบเจ็ดปีแล้วขืนไม่เกษียณแย่เพราะดูอธิบดี ดี เอส ไอ ไปตรวจหมูเถื่อนร้านเจ้าสัวหน่อยเดียว จระเข้ฟาดหางบัดนี้ยังไม่ได้เข้าในตำแหน่งเลยเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยครับเห็นไหมความซึ่งทุกอย่างเนี่ยคือที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับ
เออ
ประเทศที่เป็นอำนาจนิยม ประเทศที่นายทุนเป็นใหญ่ ประเทศที่นักการเมืองเป็นใหญ่ กฎหมายก็กลายเป็นหมายกดหัวประชาชนนะครับ ไม่สามารถดำเนินการอะไรให้เกิดความเที่ยงธรรมกับประชาชนคนยากคนจนได้นะครับ
เออ
กฎหมายนะครับเอาไว้เป็นเครื่องมือจัดการคนยากกับคนจนนะครับ เอาแต่เอาไว้ปกป้องผลประโยชน์นะครับของคนกลุ่มน้อยที่มีอำนาจในประเทศนะครับ
อืม อาจารย์คะภายในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ย อาจารย์คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆทางการเมืองไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องของชั้น สิบสี่ หรือการปรับครม.อะค่ะ
ชั้นสิบสี่นะอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่สามารถดำเนินการเอาผิดคุณทักษิณได้
โอ
นะครับเลยนะครับ
้
ถ้าจะผิดก็ผิดอยู่ที่แพทย์นะครับ
โอ้
อยู่ที่นะครับโรงพยาบาลตำรวจนะอยู่ที่กรมราชทัณฑ์เพราะการวินิจฉัยว่าคุณทักษิณป่วยนั้นนะครับ คุณทักษิณวินิจฉัยเองไม่ได้
อืม
มีนะฮะมีแต่พวกบรรดาจบแพทย์นะครับ ที่จะสามารถระบุได้นะครับ จะเป็นจริงเป็นเท็จขึ้นอยู่กับนะฮะสามัญสำนึกของแพทย์นะครับ ว่ามีสามัญสำนึกในความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้นะครับเลิกได้เลย และการต่อมานะผมฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์พรรคฝ่ายค้านไม่กล้าอภิปรายเรื่องนี้
โอ้
เออผมก็เห็นกับอาจารย์เพราะพรรคฝ่ายค้านนี่เหมือนเหมือนถามว่าชกไม่เต็มหมัดนะครับเออยังไงก็ไม่รู้
ไม่ใช่ชกไม่เต็มหมัดครับ ไม่กล้าชกครับ
ฮะ เออไม่ครับโอ้โห
ฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ตรวจสอบผมจะบอกเลยนะหนึ่งกรณีนะครับ
โอ้โอ้โห
เขากระโดงภาคสอง
จะดุเดือดเลยใช่ไหมคะ
ดุเดือดครับ เพราะว่านะฮะเขาจะทวงเขาก็จะจัดการเนี่ยคือคือเขาจะจองกฐินพรรคภูมิใจไทยอย่างเดียวนะครับ ซึ่งไม่ต้องบอกว่าใครใครสั่งมาให้รับงานนะฮะ
<laughs> อ่า
สองนะพรรคประชาธิปัตย์บอกเลยนะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดน
อืม
สามนะครับกระทรวงศึกษากระทรวงนะครับอุดมศึกษาโดนเพราะเป็นกระทรวงของภูมิใจไทย
โอ
คือพูด
อืม
้
ง่ายๆนะการอภิปรายเที่ยวนี้จะให้น้ำหนักไปอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์และพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
โอ้โ
ส่วนพรรคเพื่อ
อืม
ฮ
เพื่อไทยนั้นนะครับฝ่ายค้านไม่กล้าแตะครับ
อุ๊ยตายแล้วอาจารย์
เออ เขาก็เห็นด้วยผมก็เห็นด้วยเพราะว่าวันนี้ยังไม่มีประเด็นออกมาเลยถ้าไม่งั้นมันต้องมีประเด็นแล้ว
เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ไม่น่าพลาดไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ไม่กล้าครับไม่กล้าครับ
อืม
โอ
ไม่ก้ ล้าแตะครับ
อืม
ชั้น สิบสี่ ไม่กล้า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ไม่กล้า
ไม่กล้าครับฝ่ายค้านเขาก็
อืม
นะก็ก็แก่งแต่เฉพาะรัฐบาลประยุทธ์นะครับ
ใช่
อย่างที่ผมบอกว่ารัฐบาลคุณทักษิณทักษิณก็มีอิทธิพลสูงก็มีอำนาจเหนือฝ่ายค้านรัฐบาลนะฝ่ายค้านนะครับก็นะมีมีให้เข้าองค์ประกอบครับตอนนี้ครับหน้าที่หลักก็คือกินเงินเดือนเหมือนกันนะครับ
อืมก็ตอนตอนที่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลอ่ะใครล่ะไปปรากฏตัวอยู่ที่ฮ่องกงวีไลฮ่องกงอ่ะ
ใช่ครับ
ผู้นำจิตวิญญาณพรรคก้าวไกลไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับนี่คือมันก็เลยทำให้ระบบเนี่ยคือพอระบบที่ทุกอย่างมันเหมือนกับเป็นโรงละครฉากใหญ่มันก็เหมือนกับหลอกต้มประชาชนนะครับเรา
อ่าอ่า
อืม
ก็ไม่สามารถคาดหวังอะไรได้มากนอกจากการวิพากษ์วิจารณ์ผ่านช่องทางนะครับให้มันรู้สึกยังไงให้คนเหล่านี้ทำงานให้สมคุ้มค่าภาษีประชาชนที่เรานะครับยอมจ่ายยอมเหนื่อยนะครับสสแต่ละคนเงินเดือนนะฮะสิริรวมหลายแสนนะครับ
หลายสายครับเพราะมีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ชำนาญมีเลขโอ้โหเยอะแยะเลยเพียบเพียบ
ครับมีหมดมี
ผู้ช่วยเลขา
เออ
มีผู้ช่วยเลขามีผู้เชี่ยวชาญจะลึกไปบางคนก็มีทั้งเมียน้อยมีทั้งกิ๊กมีหมด
เอาก็ลงมาอยู่หมดแล้วครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะ อาจารย์คะ เป็นไปได้ไหมคะว่าการที่เขาอาจจะ อ่า ใช้คำนี้แล้วกัน ประนีประนอมกับทางเพื่อไทยเนี่ย อาจจะด้วยมีหลาย ๆ เรื่องที่ต้องการความร่วมมือระหว่างกัน เช่น การแก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือนิรโทษกรรม หรือกฎหมายใด ๆ สุราเสรี หรืออะไรใด ๆ ต่าง ๆที่
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้เพราะว่าหลายนโยบายมันเป็นนโยบายที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันและผมก็ประเมินว่าระยะยาวฝ่ายค้านเขาคงจะเห็นว่าในสภาพที่โครงสร้างประเทศเป็นแบบนี้ด้านหนึ่งก็เหมือนกับคุณทักษิณช่วยหาเสียงด้วยครับคือมั่นใจเลยว่าผมว่าถ้าเลือกตั้งในปีเจ็ดสิบก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะครับฝ่ายค้านจะจัดแคมเปญใหญ่นะครับโอกาสในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าเขาจะมาอันดับหนึ่งพอมาอันดับหนึ่งนะครับการที่จะทำอะไรนะครับมันก็มีความชอบธรรม
อ้อ
ซึ่งตอนนั้นเองนะอย่างที่ผมย้ำหลายครั้งว่าคุณทักษิณก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องรับใช้ใครแล้วถ้าเกิดว่านะครับคุณนะครับยิ่งลักษณ์ได้มีโอกาสกลับผลผลประโยชน์ต่างๆมันถูกจัดสรรลงตัวนะครับมันก็ไม่มีความกังวลใจใดๆแล้วนะฮะ
ครับ
อืม อาจารย์คิดว่าคุณยิ่งลักษณ์จะได้กลับมาก่อนสงกรานต์อย่างที่คุณทักษิณประกาศไว้ไหมคะ ดูจากสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้แล้วอะค่ะ
ถ้าไม่ได้กลับนะมันจะทำให้หลายๆอย่างของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนะครับจะเสื่อมศรัทธาลงนะโดยเฉพาะนโยบายต่างๆที่สัญญาว่าจะทำเนี่ย
อืม
นะครับมันก็จะหมดความศรัทธาว่าเอ๊ะนะครับเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ยังยังกลับมาไม่ได้เลยแล้วจะไปมีหลักประกันอะไรจะลดราคาน้ำมันจะมีหลักประกันอะไรในการที่จะไปแก้ยาเสพติดหรือว่า
อืม
อืม
ปัญหาพวกแก๊งนะครับมาเฟียออนไลน์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นนะฮะสิ่งที่ทำให้คุณคนเห็นนะว่าคุณทักษิณต้องได้ก็คือต้องทำให้คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านให้ได้ภายในเมษายนนี้ซึ่งผมก็ประเมินว่ากลับได้เพราะว่านะอย่างที่บอกกลไกทุกอย่างมัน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 เสียไปหมดแล้วแล้วก็การกลับมาเนี่ยคุณทักษิณไม่มีหน้าที่จำเป็นในการอธิบายว่าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาได้ยังไงมันก็จะมีพวกราชการทำหน้าที่อธิบายไปถ้าผิดนะครับราชการรับไปแต่อย่ากังวลใจนะพอผิดเสร็จปั๊บราชการบอกเลยนะครับไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะเดี๋ยวนะฮะเรื่องมันก็จะถูกยื้อนะครับแบบนาฬิกาของพลเอกประวิตรนะครับยื้อไปดองไปนะครับจนถึงนะหมดอายุความ
อืม อ๋อ อ่า หมดอายุความ
เอออ่าและถ้าไม่หมดอายุความก็อาจจะยังไงออกหมายจับวันเดียวนะครับหนีหายไปหนึ่งวันก็จะหมดอายุความซึ่งมันก็จะเป็นแพทเทิร์นในการที่จะช่วยเหลือคนผู้มีอำนาจในประเทศนี้บอกเลยนะ
อืม
ข้าราชการคนใดมีสัญญาให้ช่วยเหลือคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องกลัวเดินหน้ายาวไปเลยครับไม่มีทางผิดไม่มีทางดำเนินการอะไรได้ครับมันจะมี
เออ
อืม
กลกลไกและกระบวนการช่วยพวกเขาอยู่และที่พวกเขาได้ได้นั่นคือการเติบโตขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นเป็นรางวัลตอบแทนในการช่วยคุณยิ่งลักษณ์
อื
ใช่เลย
ม ตากใบโมเดลอะไรแบบนี้
ใช่เลย ตากใบฆ่าตัดตอน โอ้ยกือเสะอ่ะ
นั่นแหละครับมันมีโมเดลอยู่ครับก็คือคนที่ไปทำอะไรพวกนี้นะฮะสิ่งที่ได้คือรางวัลในการเติบโตในหน้าที่ราชการ
ครับ อืม
ถ้ามีปัญหาวิกฤตจริงๆก็ป่วยป่วยเสร็จปั๊บก็ให้นะครับคดีความมันหมดอายุนะครับและสุดท้ายก็กลับมาในประเทศไทยอย่างสง่างามและมีเกียรติ
อืม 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 หรือถ้าร้ายสุดจริงๆเนี่ยต้องติดคุกติดตารางกันก็เดี๋ยวติดไม่นาน
ไม่มีครับไม่มีฮะ คุณไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้ไม่ได้ฮะคุกตารางในประเทศนี้เอาไว้เฉพาะคนโง่กับคนจนครับไม่ได้ครับอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะฮะ
ไม่มี
<laughs>
โอ้นี่เป็นการ
โอ้ยอาจารย์รีบ
อย่าเข้าใจผิดนะว่าคุกตารางจะเอานะฮะข้าราชการเข้าคุกได้นะนี่เป็นสิ่งที่เพ้อเจ้อเอาไว้หลอกเด็กฮะ
<laughs>
สุดท้ายนะคะอาจารย์สำหรับแอนนะคะ สนามอบจคุณทักษิณประกาศบอกว่ากวาดได้หมดอะถ้าที่เพื่อไทยส่งเนี่ย
ครับผม
อาจารย์มองแบบนั้นไหมคะ
ไม่ไม่นะผมคิดว่านะครับมันเป็นการสู้กันระหว่างพรรคสีน้ำเงินและพรรคสีแดงนะฮะเพื่อไทยเขาต้องต้องทำครับเพราะว่านะครับระยะหลังอย่างที่ผมบอกเพื่อไทยเขาหมดความนะคือคือล้มเขาล้มละลายความน่าเชื่อถือทางสังคมไปเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็พอมาตั้งรัฐบาลแบบนี้นะครับแล้วส่วนหนึ่งนะฮะในรอบแปดปีนี้พื้นที่ของเขามันโดนแย่งชิงไปเยอะไม่ว่าจะเป็นนะครับทางภาคเหนือพรรคส้มก็สามารถยึดครองแผ่นที่พื้นที่ได้ภาคอีสานนะครับสีน้ำเงินก็ยึดครองไอ้พื้นที่ได้และที่เจ็บปวดมากก็คือยี่สิบปีในการทำงานการเมืองตั้งแต่พรรคเพื่อพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนเรื่อยมาจนถึงพรรคเพื่อไทยไม่เคยประสบความสำเร็จในพื้นที่ภาคใต้
อืม
ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยพรรคเกาะกลาวจากอีสานใต้ฮะ
อา
สามารถนะฮะยึดครองพื้นที่ภาคใต้แทนประชาธิปัตย์เสร็จสมบูรณ์
ใช
อืม
พอ่พื้นที่มากแบบนี้มันก็พื้นที่มันถูกยึดครองแบบนี้มันก็ทำให้ต้องคุณคุณทักษิณต้องออกโรงเต็มที่เพื่อหวังใจว่าอย่างน้อยก็รักษาพื้นที่ฐานที่มั่นเดิมเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไอ้พื้นที่ของเขามันโดนโดนยึดไปเยอะคุณทักษิณก็ต้องออกมาเองเพราะว่าลำพังนะฮะให้บรรดาลิ้วล้อให้บรรดานะครับแกนนำพรรคไปปราศัยที่ไหนมีแต่คนโห่ไล่อะเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าพวกนี้สิบแปดมงกุฎพูดพูดไปเชื่อถือไม่ได้
อืม อืม อืม
อืม ค่ะ แหม ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนเลยครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะครับ เดี๋ยวจะถ้ามีเวลาว่างไม่แก่เกินไปจะไปเรียนกับอาจารย์ซะหน่อยแหมมันสะใจจริงๆ อย่างน้อยไม่ได้อะไรก็ได้ความสะใจหรอกว่ากูแม่
<chuckles>
ไม่ผม
ค่ะ
ครับ
พูดความจริงก็คือพูดในฐานะประชาชนที่คาดหวังกับประเทศอยากแต่งประเทศบ้านเมืองที่เรานะครับที่เรากันช่วยสร้าง
ใช่ครับ ครับ อืม
อย่างน้อยที่สุดเพื่อเป็นมรดกให้กับลูกให้กับหลานให้อยู่บนแผ่นแผ่นดินแม่มาตุภูมิของนะครับแผ่นดินของเขาเนี่ยอย่างปลอดภัยสงบสุขและอยู่ภายใต้นะครับบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องนี้ที่ผมต้องการมากคืออยากให้เรานะครับสร้างแผ่นดินทองให้เป็นนะแผ่นดินให้เป็นอนาคตสำหรับลูกหลานของเราแต่ตอนนี้เรากำลังสร้างแผ่นดินที่เต็มไปด้วยอบายมุขเป็นแผ่นดินบาปแผ่นดินเถื่อนน่ะเราเนี่ยเห็นแก่ตัวกันมากเกินไปในคนรุ่นเราอะครับผมเลยต้องพูดแบบนี้ครับ
อืม
ครับ
แหมจริง
แหม
ๆ แอนเสียดายเหมือนกันนะคะ เรียนจบจากม.บูเนี่ย
อ๋อนี่ครับคุณแอนนี่จบจากมอบูฮะ
แต่ว่า คนละคณะ คณะนิเทศก็เลยไม่ได้เจออาจารย์เลยนะคะ
ครับ
ไม่ได้เรียนกับอาจารย์ <chuckles>
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะค
ขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับผมครับ
ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่
สวัสดีครับส
ครับสวัสดีครับ
ะ
วัสดีครับ
อา
แหมจริงๆนะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแล้วมันทำไมถึงประชาชนไทยเนี่ย มันมันเป็นประชาชนหรือเป็นทาสเขาเนี่ย
อืม
เออมันน่าจะเป็นทาสนะ พอเขาทำก็เหมือนอย่างที่สมัยฝรั่งเศสยึดครองแถวตอนออกไกลเนี่ยหมดเลยอ่ะ
ต้อง อืม
แต่เวียดนามเนี่ยสามบ้านมีมีดเล่มเดียวอ่ะ คือไม่ให้ทางสู้เลยอ่ะ
เมื่อวานท่านบรรณวิทย์ไม่ได้เข้ากับท่านจันทร์ ท่านจันทร์บอกว่าคนไทยอ่ะเหมือน เราเราเราอยู่กันแบบเราไม่ได้ฝึกการต่อสู้มาค่ะเราไม่มีจิตใจของการต่อสู้เราอดทนเก่ง
อืม
เราก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ทนทนทนไปแบบนี้ <laughs> แต่เราไม่ไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้
ก็เดี๋ยวการเมืองที่เป็นแบบนี้ก็เวียดนามเขา ไปจนเราไล่ไม่ทันแล้ว
อืม
คือจริงๆเราไม่ได้เป็นชาตินักสู้นะเราหนีมาตลอดนะเราส่วนหนึ่งหนีอพยพมาจากสิบสองปันนาลงมาเขาไล่ตีก็หนีมาเรื่อยจนสุดทะเลเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ชาตินักสู้
นั่นแหละ ใช่ใช่
ชาตินักสู้ต้องใครรู้ไหม
อ่าพวก
พม่า พม่า
อ๋อไม่ต้องไปไกลใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไกลบาม่านี่แหละโอ้โหคนป่านี่แหละโหดร้ายตอนนี้มันจับคนไปเป็นทหารหมดเห็นมันกลัวไทยที่ไหนล่ะ
อ๋อ
เออว้ามีไม่กี่มีหลักหมื่นเอง
เออ อ๋อถึงว่าเราเลยสู้กับเขาอยู่บ่อยๆอะเนาะ
มาหลักหมื่นว้ามีหลักหมื่นเองกลัวไหมล่ะ
ไม่กลัว
เออแล้วจะบุกว้าใครไปบุกอะไทยใหญ่ไปบุกให้
อืม
นี่ไทยใหญ่ก็โดนอัดเข้าไปก็อักไปแล้วเนี่ยเออ
อืมนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละเป็นอย่างนี้อ่ะ
คนไทย
เออจับเรือประมงไปไม่พูดด้วยทั้งที่เราเป็นประเทศใหญ่นะพอก็ดูผู้นำเราแล้วโอ้โหแย่
อืม เราเปลี่ยนชื่อประเทศดีไหมคะ
เป็น
ก็กลับไปของเดิมดีไหมคะสยาม
เอ้ยต้องควรจะต้องเป็นสยามนะ
เออ
ไทยนี่เขาเป็นทำไมถึงเปลี่ยนเป็นไทยรู้ป่ะ
เออทำไมคะ
เพราะเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมหาเอเชียบูรพาเนี่ยญี่ปุ่นบุกเข้ายึดทั้งหมดเราจะเอาอะไรไปสู้กับญี่ปุ่นได้เขาจะไปอยู่อเมริกาเขาก็ต้องให้เขาผ่านและญี่ปุ่นก็ให้เกียรติไทยนะเป็นมหามิตรร่วมกันเขาก็จะให้เราสอนภาษาญี่ปุ่นเขาก็คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าจะไม่ไหวแล้วเว้ยก็เอาว่าภาษาไทยยังไม่รู้เรื่องเลยเพราะภาษาไทยสะกดได้หลายอย่างคำเดียวมีตั้งหลายความหมาย
เออ อือฮึ ใช่ใช่ค่ะ
อ่า รอมอลมรอลิงไปอย่างหนึ่งรอเรือไปอย่างหนึ่งอารมณ์ทำไมรอเรืออ่าไอ้ลมพัดทำไมรอลิงเอาก็หลอกญี่ปุ่นอ่าญี่ปุ่นมันก็เอ้ยอะไรเชื่อ
อืม
ต้องมีความเป็นไทยก๋วยเตี๋ยวผัดไทยถึงได้เกิดจอมพลปนี่แหละเอาอะไรมาเป็นของไทยผัดไทยแม่งเลยเอาเส้นเส้นมาผัดนี่แหละผัดไทยให้มึงกินนี่แหละ
อืม อืม
นี่แหละ นี่แหละเห็นไหมเพื่อความเป็นไทยเราถึงเกิดแล้วตอนนั้นเราเป็นประเทศสยาม
ใช่
สยามเนี่ย
แล้วได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม
เพราะ ก็นี่คือไทยเลยเสียมก็ก่อนเรียกเสียมตลอดเพราะฉะนั้นไอ้เมืองกัมพูชามันของกูเก่านะเสียมเรียบอะเสียมเรียบไอ้หอกหัก
อ๋อ เออใช่ใช่
ก็ต้องเปลี่ยนซะจะได้ญี่ปุ่นจะได้งงกันใหญ่เลยว่าอะไรต่ออะไรจริงๆเราใช้ชื่อไทยไม่ได้หรอก
อ๋อ
รู้ไหมทำไม
เออมันไม่ไม่เหมาะกับเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เราไปเอาเขามาใช้ได้ยังไง ในเมื่อไทยเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก
อืม
ไทยนี่ไม่ได้มีเราคนเดียวนะเราคือไทยสยามไทยอาหมเห็นไหมไทยืลาวอ่าไทยลื้อเอาอะไรกัน
อ ม อืม อืม
เนี่ยเยอะแยะเลยไทยเยอะแยะเลยไทยใหญ่เอาเอาอะไรกันรวมกันเป็นใหญ่ก็เหมือนคนเยอรมันน่ะเผ่าเยอรมันมันใหญ่มากเกือบทั่วยุโรปเลยอ่ะ
อืม
ยุโรปภาษาอังกฤษพูดกันไม่รู้เรื่องต้องเล่นเยอรมันนี่แหละ
อืม อืม
เพราะว่าไทยนี่มันใหญ่เราเป็นเพียงนิดเดียวจอมพลปตีมั่วเลยเอากูไทยเลยนี่เลยเห็นไหมอย่าลืมนะไทยเยอะนะแต่ก่อนอย่าลืมนะ
อื
อ่
ม นี่แหละ
นี่แหละที่มาที่ไป
เราก็เลยอดทนกันเก่งอยู่แบบนี้
โอ้แล้วก็ประวัติศาสตร์เราก็โอ้โหอ่านแล้วตื่นเต้นมากเมื่อกองกำลังญี่ปุ่นบุกขึ้นยกพลขึ้นบกที่อ่าวมะนาวด้วยกำลังอันมหาศาลเขาจะเดินผ่านไปแล้วบุกก็ไปตีอเมริกากองทัพไทยต่อสู้อย่างเต็มความสามารถด้วยความกล้าหาญกองทัพอากาศเอาเครื่องบินกองทัพเรือเรือหลังจากนั้นเจ็ดนาทีแพ้ทั้งประเทศเจ็ดนาทียังเดินไม่ถึงเลยแพ้แล้วทำไมแพ้ทั้งประเทศอ่ะ
อืม เออ ทำไมอะคะ
เขาส่งคนมาก่อน
อืม
เขาส่งมาซึมซับไม่ใช่ปีสองปีเป็นสิบปีเขาเตรียมการสงครามร้านถ่ายรูปเป็นญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ยนี่ บรรพบุรุษเล่าให้ฟังโอ้ยดูถูกโอ้ยไอ้ไอ้ยุ่นมาถ่ายรูปพอวันที่มันยึดยึดทหารขึ้นนะ
อืม
เราตกใจเลยมันแต่งตัวพันเอกถือสมุไรงานดาบงงเลยไม่มีใครกล้าเรียกว่าฟันแต่งหา
อืม
หมดเลยที่มาขายของเป็นทหารหมดเลย
อืม
หมดทั้งประเทศเออไม่ใช่ว่าเอากำลังยึดแล้วไปบุกไม้มันอยู่ข้างในแล้วขึ้นมาทันที
นี่เรื่องก็ด้วยประการฉะนี้
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละเลือดบูชิโดมันสู้
<laughs> โอเค หมดเวลาลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ